แตน แตน
สมุหะเนยสมุหคติสมุหคตาพัทธเสมายังเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธคอนทาถอนยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิเอกาเสติปสิทธิเมเอหิคัจฉะพุมหิเปหิเปหินะมะพะทะนะโมพุทธายะ
ไอ้ดอน แกมาทำอะไรที่นี่
ถอนวิชาหมัดเหล็ก ไอ้ดอน ต่อจากนี้ข้าจะใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาไม่แตกต่างจากคนอื่นละ
ทำไมถึงไม่บอกกันเลยวะ
ทำไมต้องบอกวะ
ไอ้ดอน ไอ้ดอน วิชาหมัดเหล็กมีไว้ปกป้องบ้านเมือง แกเล่นถอนวิชาออกแบบนี้พวกเราจะทำยังไง
ข้าไม่ได้สำคัญอะไร ไม่มีข้าพวกเองก็อยู่กันได้
ไอ้คนเห็นแก่ตัว
เองต่างหากที่เห็นแก่ตัวไอ้เทิด เองรู้ไหมว่าหมัดนี้ตั้งแต่เด็กจนโตมันฆ่าไปแล้วกี่ศพ ข้าไม่เคยภูมิใจในมันเลยนะเว้ย หมัดของข้ามันเป็นคำสาปเข้าใจไหม
แกต้องทน แกต้องทนให้ได้ดอน
จะทะเลาะกันจะ
ไอ้กิ่ง
ไอ้เก่ง
ทะเลาะกันเสร็จค่อยเรียกข้าแล้วกัน
ไอ้กิ่ง ข้าขอโทษ
เออ ข้าด้วย ขอโทษนะเว้ย
ไอ้ดอน ข้าขอโทษนะเว้ย เมื่อกี้ ข้าวู่วามไปหน่อยวะ
เออ ข้าก็ขอโทษ ข้ารู้แล้วว่าชาติบ้านเมืองต้องมาก่อน แต่ทำไงได้ ถอนมาแล้วนี่หว่า
แล้วเอ็งแน่ใจเหรอวะ ว่าวิชามันโดนถอดไปแล้วจริงๆ
เออนั่นสิ อาจจะยังอยู่ก็ได้นะเว้ย
ลองดู
ล้มไม่ล้มวะ
ไม่ล้มว่ะ สงสัยวิชาจะโดนถอดไปแล้วจริงๆ
จากนี้ไป วิชาหมัดเหล็ก คงเหลือเพียงตำนานวะ
BugAboo อินเตอร์